กนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์อำเภอเมืองจังหวัดตรังทอดพระเนตรโครงการตลาดจริงใจ Farmers Market ซึ่งกลุ่มเซ็นทรัลจัดขึ้นภายใต้ โครงการเซ็นทรัลธรรม เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจสร้างงานสร้างอาชีพพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ชุมชน สร้างสังคมที่ดีกว่าเดิม ด้วยแนวคิดการสร้างคุณค่าร่วมให้กับสังคมอย่างยั่งยืน ลดความเหลื่อมล้ำให้โอกาสในการเข้าถึง รวมถึงให้ความสำคัญด้านสิ่งแวดล้อม การอนุรักษ์วัฒนธรรม การคงไว้ซึ่งอัตลักษณ์ฟื้นฟูภูมิปัญญาพื้นถิ่น โดยเริ่มดำเนินโครงการในพื้นที่จังหวัดตรังตั้งแต่ปี 2559 โอกาสนี้ทอดพระเนตรกิจกรรมและโครงการย่อย ในโครงการเซ็นทรัลธรรมได้แก่ โครงการพัฒนาวิสาหกิจชุมชนและศูนย์การเรียนรู้ผ้าทอนาหมื่นศรีอำเภอนายง พัฒนาสู่ผลิตภัณฑ์ร่วมสมัย สนับสนุนช่องทางการจัดจำหน่ายในร้านกู๊ดกู๊สทุกสาขาทั่วประเทศ โดยคัดเลือกผลผลิตทางการเกษตร เข้าจำหน่ายที่ตลาดจริงใจ Farmers Market ในศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ รวมทั้งพัฒนาพื้นที่ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญ อบรมบริหาร จัดการขยะและสิ่งแวดล้อมแก่ชุมชน จากเดิมมีสมาชิกกลุ่มทอผ้า 80 คน ปัจจุบันเพิ่มเป็น 155 คน ชุมชนมีรายได้เพิ่มกว่า 6 ล้านบาทต่อปี โครงการพัฒนาการศึกษาอย่างยั่งยืน ร่วมมือกับมูลนิธิยุวสถิรคุณ ขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนคุณธรรม และหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษาทำโครงการโรงเรียนร่วมพัฒนาเพื่อให้เกิดความต่อเนื่อง จากการศึกษาขั้นพื้นฐานไปสู่อาชีวศึกษา 19 โรงเรียน และสนับสนุนทุนการศึกษา 168 ทุน และโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้พิการ โดยร่วมกับสมาคมกีฬาคนพิการทางการเคลื่อนไหวและร่างกายจังหวัดตรังทำโครงการเลี้ยงไก่พันไข่เพื่อจำหน่าย สนับสนุนการสร้างโรงเรือน แนะนำการจัดทำบัญชีครัวเรือน ให้คนพิการมีอาชีพสามารถเลี้ยงดูตนเองและครอบครัว รวม 28 ครัวเรือน ในพื้นที่ 5 อำเภอ โดยในปี 2566 จะมีสมาชิกเพิ่ม 11 ครัวเรือน ในการที่ทอดพระผลิตภัณฑ์สินค้า และร้านค้าเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดตรัง ในโครงการตลาดจริงใจ Farmers Market ซึ่งจำหน่ายผักผลไม้สินค้าและผลิตภัณฑ์ชุมชน เช่นผักสวนครัวจากโครงการ ศูนย์รวบรวมพันธุ์ปาล์มน้ำมันของมูลนิธิชัยพัฒนา ผลิตภัณฑ์แปรรูปจากผึ้งโคปะเหรียญ หมวกถักจากวิสาหกิจชุมชน กลุ่มถักหมวก บ้านหนองยวน กระเป๋าจากวิสาหกิจชุมชน งานจักสานบ้านเกาะลิบง และแตงโมจากกลุ่มผู้ปลูกแตงโมเกาะสุกร เวลา 12:42 น.เสด็จพระราชดำเนิน ไปยังศูนย์การเรียนรู้ผ้าทอนาหมื่นศรีที่บริเวณโรงเรียนบ้านควนสวรรค์อำเภอนายงจังหวัดตรังทอดพระเนตรการดำเนินงานโครงการศูนย์การเรียนรู้ชุมชน ผ้าทอนาหมื่นศรีซึ่งกลุ่มเซ็นทรัลร่วมกับชุมชนจัดตั้งขึ้นเมื่อปี 2557 เพื่อฟื้นฟูอนุรักษ์และถ่ายทอดเรื่องราวความเป็นมาของผ้าทอนาหมื่นศรีซึ่งเป็นผ้าทอมือเก่าแก่ของจังหวัดตรังนับเป็นมรดกทางวัฒนธรรมท้องถิ่นของไทย โดยปรับปรุงอาคารศูนย์การเรียนรู้ชุมชนผ้าทอนาหมื่นศรีเพื่อจัดแสดงพิพิธภัณฑ์ผ้าทอนาหมื่นศรีมีการสาธิตและสอนการทอผ้านาหมื่นศรีแก่นักเรียนโรงเรียนบ้านควนสวรรค์เยาวชนและผู้สนใจ ซึ่งเอกลักษณ์ของผ้าทอนาหมื่นศรีมีสีแดงเหลืองมีการทอสองลักษณะคือการทอลายมรดกทอด้วยหูกหรือกี่ทอมือเป็นการทอผ้าแบบดั้งเดิมและการทอลายพัฒนาทอด้วยกี่กระตุกมีการสร้างสรรค์ลายผ้าใหม่ๆผสมผสานกับลายผ้าดั้งเดิมใช้เวลาในการทอรวดเร็วกว่ากี่มือเหมาะสำหรับการทอผ้าใช้ตัดเย็บเสื้อผ้าและแปรรูปสิ่งของเช่นกระเป๋านอกจากนี้ยังเป็นแหล่งรวบรวมลายผ้าโบราณของชุมชนนาหมื่นศรีมีอายุกว่า 200 ปี ปัจจุบันรวบรวมลายผ้าดั้งเดิมจำนวน 32 ลาย อาทิลูกแก้ว ดอกจัน แก้วกุหลาบ ครุฑนกเวกหรือนกการะเวก หงส์ตุ๊กตาถือดอกบัว ผ่านรัฐธรรมนูญและปลา ทั้งนี้ประเพณีของชาวนาหมื่นศรีผู้หญิงจะต้องทอผ้า3ชุดในแต่ละช่วงชีวิตประกอบด้วยผ้าตั้งหญิงสาวทอไว้ใส่พานเตรียมสำหรับเจ้าบ่าวในงานแต่งงานผ้าห่มนาคแม่ทอเตรียมไว้สำหรับลูกชายที่จะบวชและผ้าพานช้างย่าหรือยายทอเตรียมไว้2ชุดสำหรับพาดลงศพตนเองและสามีสำหรับผ้าพานช้างเป็นผ้าเช็ดหน้าขนาดยาว 24 นิ้วกว้าง 24 นิ้วแล้วนำไปทอต่อกันตั้งแต่ 7 ผืน 9 ผืนและ 11 ผืนหลังงานศพจะนำไปถวายพระหรือลูกหลานเก็บไว้เป็นที่ระลึกนอกจากนี้ได้จัดตั้งร้านค้าวิสาหกิจชุมชนผ้าทอนาหมื่นศรีจำหน่ายสินค้าของชุมชนอาทิกระเป๋าผ้าพันคอผ้าขาวม้าและของที่ระลึกมีการอบรมด้านการบริหารการตลาดรูปแบบผลิตภัณฑ์และการบริหารจัดการร้านค้าอบรมการเป็นมัคคุเทศก์แก่นักเรียนและเยาวชนซึ่งเป็นลูกหลานของคนในชุมชนจะทำแผนที่เส้นทางจักรยานท่องเที่ยวชุมชนป้ายข้อมูลแหล่งท่องเที่ยวของชุมชนและอบรมให้ความรู้เรื่องการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมและการบริหารจัดการขยะในชุมชน